สวัสดีค่ะ ทุกวันพุธเวลา ห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆ คลาสโยคะของ Best Body Studio จะเป็น All Level Flow Yoga นะคะ All Level จะหมายถึงว่า ผู้ฝึกเนี่ยระดับไหนก็ได้ ระดับตั้งแต่เบื้องต้นเลยก็ได้ หรือจะเป็นระดับที่เออฉันอยากเป็น intermediate อะฉันอยากมีมีฉันอยากได้ท่าที่มันพลิกแพลงขึ้น หลังจากที่ฉันเนี่ยได้ฝึกมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ทุกวันพุธที่นี่นะคะห้าโมงครึ่งเรามีคลาสแบบนี้ค่ะ All Level เหมาะสำหรับผู้ฝึกทุกรูปแบบค่ะ ตั้งแต่ไม่เคยฝึกโยคะมาเลย ก็สามารถมาฝึกในคลาสนี้ได้นะคะ โดยที่นำจะเป็นผู้ฝึกสอนให้นะคะนำก็จะดูตั้งแต่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถทำท่าอะไรได้แบบไหนขั้นไหนบ้างนะคะ adjustment จะค่อนข้างเป็น นำไม่อยากจะพูดว่าหนึ่งต่อหนึ่งจริงๆแล้วบางคลาสเนี่ยอาจจะคนเยอะนะคะ อ่า adjustment ค่อนข้างจะดูละเอียดในรายท่าในรายคนนะคะ คือถ้าใคร ยังไม่สามารถทำท่าอะไรได้เลย ก็จะเริ่มตั้งแต่การยืนให้ถูกต้อง การก้าวขา การวางขา การ step ขาให้ถูกต้อง หรือถ้าใครที่ได้ท่าเพิ่มขึ้นมาแล้วบ้าง แล้วก็นำก็จะดูว่าร่างกายเราจะสามารถพัฒนาได้จนถึงท่าที่มันเป็นในรูปแบบไหนนะคะนำก็จะให้ flow ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ในในรูปแบบที่ปลอดภัยแล้วก็ สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายสุดๆเลยค่ะ ลองมาฝึกกันดูนะคะ โยคะเนี่ยเราฝึกให้ทางร่างกายนะคะ หายจากการเจ็บป่วยจากโรคภัยต่างๆได้นะคะ แล้วก็นอกจากหายป่วยแล้วนะคะ ยังสามารถสร้างความแข็งแรงเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ด้วย โยคะช่วยเราได้มากมายค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่ basic ที่ไม่รู้อะไรเลยทำอะไรไม่เป็นเลยถึงขณะที่ฉันต้องการขั้นถึง intermediate ละ และฉันก็ต้องการที่จะไปท่ายากได้แล้วนะคะ ลองมาฝึกโยคะดูค่ะ โยคะฝึกแล้ว จะบอกว่าแข็งแรงมาก สงบตั้งแต่ร่างกายภายในออกมาถึงภายนอกเลยค่ะ ลองมาฝึกดูนะคะ ทุกวันพุธนะคะห้าโมงครึ่งจะเป็นคลาส All Level เหมาะกับทุกๆคนเลยค่ะ แล้วพบกันที่ Best Body Studio นะคะ